สวัสดีครับน้านาย family ครับผม วันนี้ก็ อย่างนี้เลยครับอย่างที่เห็นครับผมร้านลูกชิ้นเจ้านายของเราวันนี้ก็คง อวสานแล้วครับผมเอา ลมแรงด้วยนะครับก็ฝนตกด้วย ยังไม่มืดนะครับนี่ยังหกโมงเอง เพิ่งหกโมงไม่ได้เนาะ โอ้เหลือเยอะเลย เหลือเยอะมากเลยครับผม ก็เหลืออยู่ครับ กับข้าวยังไม่อะไรเลยครับกับข้าว ข้าว อ่าวันนี้เราทำอ่อมอ่อมอ่อมหมูครับผม ฮ่าฮ่า อวสานหอมมากๆเลยครับอวสานฝนตก ไลฟ์สดไม่ได้ครับผม ไลฟ์สดไม่ได้เลย ลูกค้าตอนนี้ก็คงหายหมดแล้วครับลูกค้าคงจะไม่ออกมา ก็ สาดเข้าเลย ปิ้งผิงไฟเอา เออหนาวหนาว
ทำอะไรไป
ฝนตกก็ค่อนข้างที่จะหนักพอสมควรนะครับผม สาดเข้ามาในร้านเลยครับ เปียกหน่อย นะอาชีพพ่อค้าก็แบบนี้นะครับผม อาชีพ อีกหนึ่งอาชีพ สำรองของเรานะครับผม
ก็ก็
คือ
ก็ก็
ขายลูกชิ้นปิ้งนะครับ ก็ต้องยอมรับทุกสถานการณ์นะครับ วันนี้ฝนตก
ขายกระเป๋าก็คือที่
ก็อาจจะขายไม่ดี
อ่านเปา
ขายไม่ได้
อ่านแฟมิลี่
วันพรุ่งนี้เอาใหม่นะครับ วันพรุ่งนี้เอาใหม่นะครับวันพรุ่งนี้ก็ มันก็ฝนตกไปแล้วนะครับเราก็ปิ้งไปแล้วนะครับผม เตรียมข้าวของเรียบร้อยนะครับ สุดท้ายก็ฝนตกนะครับเราก็มีลมด้วยนะครับฝนตกตั้ง คือตั้งนานแล้วฮะตั้งแต่มันตกไม่หนักครับตกปล่อยๆแล้วก็ปิ้งก็พอมีลูกค้ามาอยู่ครับเมื่อกี้ สิบกว่าคน
เอา
แล้วก็
นี่
แป๊บหนึ่งก็กระหน่ำมาเลยครับมีลมด้วยเมื่อกี้ มีทั้งลมด้วย โอ้เอาเอาว่ากันไป
มา
วันนี้เราไม่ต้องทำกับข้าวนะครับเรามีกับข้าวแล้ว เรามีอ่อม มีอ่อมไปแล้วครับ อ่อมหมูอ่อมหมู นี่ครับ
น้องไม่มาเหรอ
เจ้าของบ้านก็ยังไม่มาครับยังเปิดไฟไม่ได้ครับผมยังไม่มาเปิดบ้านก็ ขออาศัยไฟเขา ตอนนี้ยังไม่มานะครับว่ามันยังไม่ ยังไม่ค่ำเลยครับกี่โมงนี่ดูนาฬิกา หกโมงกว่ามั้งนี่ มันมืดฝนเฉยๆ กี่โมง
ห้าโมงห้าสิบห้า
ห้าโมงห้าสิบห้าเองครับ
โอเคแล้วเลยนะ
ห้าโมงห้าสิบห้าหกโมงเอง มืดแล้วมืดนะฮะนายเปิดแฟลชนะ ถ้าฝนตกอย่างนี้ใครจะออกจากบ้านเนาะ
มาสิ
โอ้เหลือเวลาตั้งเยอะหนึ่งโมงหกโมงทุ่มหนึ่งเลย
ไอ้ที่มันเห็นเออ
เปียกหมดเลย อ่า เอาเอา เอา เอาลมด้วยครับตอนนี้ มีทั้งลมมีทั้งฝนเอาเอา เอาสู้สู้สู้ มีทั้งลมมีทั้งฝนเลยครับพี่น้องครับ นะ เดี๋ยวรอดูสถานการณ์ก่อน <laughs> ผิงไฟรอก่อนพวกเราผิงไฟรอก่อน กำลังหกโมงเอง กำลังหกโมง ผิงเองกินเองก่อนตอนนี้
อะไรคือสอง
ครับฝากเป็นกำลังใจนะครับกดไลค์กด subscribe ให้น้านายด้วยนะครับผม ก็ให้เห็นบรรยากาศนะครับ ในณขณะนี้โอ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 ้จะรีบไปไหนเนาะวาว จะมาเตลิดใส่หน้าน้านาย มาอย่างเร็วเลย ครับจะลม โอ้ยลมด้วยครับอ่าแรงด้วยฝนด้วยลมด้วยอ่ะ ว่ากันไป นะ เหลือเวลาตั้งเยอะแยะเนาะฝนดันมาตกก่อนเสียดาย นะครับก็คลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด subscribe นะครับให้น้านายด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับ ช่องน้านาย family ด้วยนะครับผมอ่าชีวิตต้องดำเนินสู้ต่อไปครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ โอ้ ร้านน้านายน้ำท่วม <laughs> ขอบคุณครับ <laughs> จุกรูวันนี้จุกรูเลยเราวันนี้จุกรูเลยเรา จุกรูเลยเรา